สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของคริปโตเคอเรนซีนะครับตอนนี้เวลา 4 โมงแล้วนะครับ ก็ bitcoin นะครับมีความผันผวนนะครับ ก็น่าจะกลับมายืนในแดนบวกได้นะครับ ตอนนี้นะครับ bitcoin ตามจุดสูงสุดของวันนี้ที่ 44,284 นะครับ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 44,246 นะครับ ก็ทุบลงแล้วก็ดึงขึ้นกลับนะครับ ก็ไม่ได้ทุบอะไรมากมาย แต่เพียงแค่ว่านี้ผมใช้ 1 นาทีนะครับ ดูความเคลื่อนไหวนะครับ ดู time frame H4 นะครับ H4 ก็เป็น pattern ที่ผมตีไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับเพื่อนๆเขาอยู่ในโซนนี้นะครับ อยู่ในกรอบนี้ area ตรงนี้ก็เราคาดการไว้ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน เป็นลักษณะแบบไหนก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแท่งใหม่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ยืนเหนือสีขาวตรงนี้ได้นะครับ ก็คิดว่าแท่งต่อไปจะยาวเป็นลักษณะแบบนี้ ปิด gap ที่ 46,600 ดอลลาร์นะครับก็มีโอกาสนะครับเพื่อนๆ 46,600 ดอลลาร์นะครับผม 40,000อ๋อไม่ใช่ 46,600 นะครับ เอาใหม่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โซนนี้นะครับเพื่อนๆ 44,400 44,400 แล้วอาจจะขึ้นมา test ที่แถว 44,800 นะครับ นี่ถ้าเราเทรดแบบ time frame สั้นๆนะครับผม แต่ภาพใหญ่นะครับ time frame 1วันนะครับ ผมคิดว่าจะต้องเป็นสีเขียวตามที่ผม คิดไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ผมที่ผมทำกราฟไว้นะครับว่าเปลี่ยนเทรนแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับทรงนี้จะต้องเป็นสีเขียวนะครับ วันนี้ผมคิดว่ามีโอกาสนะครับสำหรับผมนะครับ ก็คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางและให้ความรู้เกี่ยวกับการมองกราฟนะครับ ไม่ได้ชี้นำว่าคุณจะต้องซื้อหรือลงทุนตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับ เป็นตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าจะเป็นลักษณะ 45,500 นะครับ นี่คือในมุมมองส่วนตัวนะครับ แล้วก็ดูกราฟไปด้วย ผมดูกราฟผมเทรดนะครับ แล้วก็อาจจะมาพูดให้กับเพื่อนๆได้ฟังดีกว่าหายไปในกลีบเมฆนะครับ แค่ลมปากเปล่าๆนะครับ ก็เอามาพูดคุยกันนะครับ อาจจะผิดมากกว่าถูกนะครับ แต่ยังไงวันนี้มองว่า time frame day จะสามารถที่จะขึ้น test ตัวได้อีกนะครับ เพราะว่ายืนอยู่บนเส้นแนวรับนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูด้วยกันนะครับว่าอดีตเขายืนอยู่แบบไหนนะครับ อดีตเขายืนแบบนี้นะครับ เขาไม่ได้นั่งนะผมนะเขายืนบนเหนือเส้นนี้แล้วนะครับผมโอเคนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ยืนเหนือเส้นตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันล่าสุดยืนเหนือเส้นเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าอดีตนะครับ อดีตเป็นแบบไหนเรามาดูแบบนี้เลยนะครับ อดีตที่ผมว่านี่อดีตก่อนอันนี้ที่เราดูนะครับโอเคนะ ยอด 1 ยอด 2 ยอด 3 ยอด 1 2 3นะครับ แล้วก็ 4 กับเทรนหรือเปล่า เรามาดูตรงนี้กัน เรามาแย้มดูด้วยกันนะครับ คาดการณ์แล้วเดี๋ยวเรามาดูล่าสุดจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ เรามาดูล่าสุดนะครับ จะเป็นลักษณะแบบเทรนขาขึ้นแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับผม เป็นแบบนี้ นะครับ กรอบนี้จะเป็นลักษณะ trend line แบบนี้ได้หรือไม่นะครับ ผม 46,000 ดอลลาร์หรือ 50,000 ดอลลาร์นะครับยังไงเราก็ลุ้นกันต่อไปนะครับผมหวังว่าให้มัน rebound ขึ้นนะครับแต่โอเคในการทำกราฟแบบนี้ก็มีทั้งผิดและถูกเพราะมีอีกฝั่งหนึ่งได้ประโยชน์จากการแทงลงอีกฝั่งหนึ่งได้ประโยชน์จากการแทงขึ้นแล้วแต่ว่าคุณจะเทรดหน้าไหนนะครับใน time frame 1วันอาจจะขึ้นอยู่แต่ time frame 1ชั่วโมง2ชั่วโมงมันอาจจะลงก็ได้นะครับสามารถเล่นได้หลายรอบนะครับสำหรับคนที่มีความรู้เรื่องนี้และก็มีประสบการณ์ด้วยนะครับแต่ก็มีความเสี่ยงสูงนะครับการเทรดลักษณะของ future หรือ forex นะครับผมก็ไม่อยากแนะนำนะครับผมแต่แค่ spot คุณก็อกแตกจะตายอกจะแตกแล้วนะครับผมนะพอมันติดลบหรือว่ามันดอยหนักๆดอยนานมากนะครับก็ยังไงก็ต้องฝึกฝนนะครับ time frame H4 นะครับสีเขียวแล้วนะครับผม time frame H1 ก็สีเขียวแล้วก็น่าจะบินไปแถวตรงนี้เลยนะครับผมนะก็มีโอกาสนะครับตอนนี้ผ่านแนวต้านแล้วเพราะพยายามสร้างแท่งใหม่ นะครับผมพูดอะไรไม่รู้วันนี้นะครับ 44,800 นะครับก็พยายามหลีกหนีเส้นรอยประนี้นะครับพยายามหลีกหนีนะครับก็คิดว่าน่าจะบินขึ้นไปได้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าบินหรือเปล่าเรียบร้อยครับไปแล้วครับผมโอเคนะครับไปแล้วนะครับไปแล้วครับทะลุแนวต้านที่ผมตีเส้นเต็นไลน์ไว้นะครับผมโอเคไม่มีปัญหาตัวต่อไปนะครับที่ลีลามากนะครับผมจะเป็นตัว Baby Doge นะครับวันนี้ลีลามากๆเลยนะครับผมส่วน DOM ก็สุดยอดนะครับเดี๋ยวจะมีเหรียญเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยว โอเคนะครับโดสกอยก็ไปแล้วนะครับผมขออัปเดตพี่ใหญ่แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าพี่ใหญ่ไปนะครับทุกตัวก็คิดว่าน่าจะขึ้นตามนะครับแต่ Baby Doge เนี่ยมันแสบจริงๆนะครับวันนี้มันรู้สึกว่ามันไม่ไปเลยนะครับแต่ยังไงก็คิดว่าเขาต้องขึ้นนะครับผมยังไงก็ต้องขึ้นนะครับขึ้นช้าขึ้นเร็วก็ต้องขึ้นนะครับผมโอเคตัว DOM นะครับเพื่อนๆก็ทำการบ้านหน่อยนะตัวนี้ขึ้นมาประมาณสัก 2,000 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่เราอย่าไปมองว่ามันขึ้นมามากเพราะเราไม่ได้พื้นฐานต่ำตรงนั้นแต่เรามองอนาคตการเติบโตดีกว่านะครับว่ามันเป็นธุรกิจแบบไหนแต่อาจจะย่อลงมาก็ได้รอย่อก่อนก็แล้วแต่นะครับมี100ถ้าเป็นผม100บาทผมก็ใส่ก่อนสักบาท2บาทก็ได้นะครับนี่คือหลักคิดแต่ปัญหาของคนเนี่ยให้รู้ว่าใช่หรือชัวร์แล้วก็อัดเดียว100สุดท้ายก็ติดดอยนั่งปากแห้งอยู่นะครับผมไม่กล้าซื้อเพิ่มเพราะว่าซื้อไปก็ไม่รู้พื้นฐานสุดท้ายก็ขายทิ้งนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้มาอัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับว่า Bitcoin สามารถที่จะมีคิดว่าจากพลิกถ้าจากแดงมาเป็นบวกได้เนี่ยถ้าบวก 3% เนี่ยคลาสสิกเลยนะครับประมาณสัก 4,000 44,600 44,000 44,500 44,000 ดอล 45,000 ดอลลาร์ 46,000 ดอลลาร์ 47,000 ดอลลาร์นะครับเราก็ลุ้นกันต่อนะครับหวังว่าให้มันขึ้นไปเลยนะครับผมนะถ้าเกิดทะลุได้ก็ต้องเป็นโซนนี้ gap นี้ 47,500 นะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับหวังว่าจะเป็น 47,500 ได้หรือไม่ 47,500 นะครับผมลุ้นกันต่อครับโอเคครับพลิกบวกเขียวแล้วจ้าเดี๋ยวทุกตัวจะวิ่งตามนะครับทุกตัวจะวิ่งตามนะครับผมโอเคครับคลิปนี้จะรีบลงให้กับเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีครับ